ดาราทองกับจ่ามงกุฎแตกต่างกันยังไงวันนี้ส้มโอมีคำตอบค่ะ
ดาราทองจะใช้การกวาดเม็ดแตงกับกระทะทองเหลืองคัดเม็ดแตงเม็ดสวยๆที่เท่ากัน
ค่ะ ส้มโอใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมงค่ะ ยอดของเม็ดแตงตรงนี้จะต้องเป็นหนามแหลมขึ้นมาค่ะ ปิดด้วยทองคำแท้
มีฐานที่ทำจากแป้ง
และอบต่อด้วยควันเทียนค่ะ นิยมใช้ในงานมงคลต่างๆ หรือจะเป็นของขวัญก็ได้ค่ะ รูปสวยกลิ่นหอม และยังมีชื่อที่เป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
จ่ามงกุฎจะห่อด้วยใบตองแห้งค่ะ หอมกลิ่นอ่อนๆของใบตองเพราะมีการไปตากแดดค่ะ
ด้านในก็คือมีเม็ดแตงเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้กวาด เม็ดแตงตรงนี้เปรียบเสมือนมงกุฎค่ะ ก็เลยชื่อว่าจ่ามงกุฎ เนื้อด้านในที่ส้มโอได้ทานนะคะ เขาก็จะหนึบๆ มีกลิ่นหอม ไม่เชิงอาลัว ไม่เชิงกะละแมค่ะ อธิบายยากเหมือนกัน ดาราทองส้มโอทำเองนะคะ ส่วนจ่ามงกุฎเนี่ยส้มโอซื้อมา และจ่ามงกุฎก็จะไม่ได้มีกลิ่นอบควันเทียนเหมือนดาราทองค่ะ
หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ มีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปส้มโอต้องขออภัยด้วยค่ะ
ส้มโอแค่เป็นคนหนึ่งค่ะที่รักในขนมไทยแล้วก็อยากอนุรักษ์ขนมไทยมากๆเลย ก็จะพยายามหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งหนังสือจากหลายๆเล่มค่ะให้ลูกได้รู้จักขนมไทยที่เป็นขนมโบราณค่ะ
อยาก
และเรียกชื่อให้ถูกต้องค่ะตามช่องส้มโอทำขนมด้วยนะคะ
ฝากติดตาม